สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ปอยจะมาเปิดกรุเคสของ Apple Pencil ทั้งหมดที่ปอยมีอยู่ให้ดูกันค่ะ โดยจะแบ่งเป็นเคสของ Apple Pencil หนึ่ง แล้วก็เคสของ Apple Pencil สอง นะคะ โดยเคสของ Apple Pencil สอง เนี่ยปอยเอามาใส่กับปากกา Stylus Goojodoq นะคะ ทีนี้มาดูที่เคส Apple Pencil หนึ่ง กันก่อนเลยค่ะ ที่ฝั่งนี้นะคะ อันแรกจะเป็นเคสรูปป๊อกกี้อันนี้ค่ะ เคสอันนี้น่ารักมากเลยนะคะ เดี๋ยวปอยจะลองใส่ให้ดูค่ะ ก็ใส่ได้ไม่ยากนะคะ นี่ค่ะ จะมีตัวแท่งป๊อกกี้ แล้วก็ส่วนของครีมช็อกโกแลตแบบนี้นะคะ เวลาจะเปิดชาร์จก็เปิดแบบนี้ค่ะ อันนี้น่ารักน่าใช้มากเลยนะคะ ถัดมาจะเป็นอันนี้ค่ะ อันนี้เป็นเคสของโมโกะนะคะ เป็นเคสแบบกดเก็บหัวปากกาได้ค่ะ นี่ค่ะ เคสอันนี้วิธีใส่ปอยทำคลิปรีวิวไว้อย่างละเอียดแล้วนะคะ เดี๋ยวปอยจะใส่ลิงก์คลิปเอาไว้ให้ค่ะ อันนี้ก็ใช้ดีนะคะ แต่ขนาดแท่งอาจจะใหญ่สักนิดนึงค่ะ ถัดมาจะเป็นเคสหัวหมีอันนี้นะคะ นี่ค่ะ ที่ด้านบนจะมีหัวหมีอันเล็กๆนะคะ อันนี้ปอยมีเกือบทุกสีเลยค่ะ นี่ค่ะ มีห้าสีนะคะ มีสีดำ สีเหลือง สีฟ้า สีเขียว สีชมพูค่ะ ที่ปอยซื้อมาเยอะเพราะว่าเคสแบบนี้ชอบ flash sale เหลือเก้าบาทนะคะ ปอยก็เลยสั่งซื้อมาค่ะ จะให้มามีเป็นตัวเคส แล้วก็มีเป็นฝาสีเข้ากับเคสนะคะ น่ารักดีค่ะ ต่อมาจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นเคสแบบเซตค่ะ จะมีตัวเคสแล้วก็มีที่สำหรับใส่อะแดปเตอร์ของ Apple Pencil หนึ่ง ด้วยนะคะ นี่ค่ะ เอาไว้ใส่อะแดปเตอร์อันนี้ แล้วก็เอาไว้รัดกับสายชาร์จนะคะ กันตัวอะแดปเตอร์หายค่ะ อันนี้ก็ดีนะคะ มีแถมจุกปากกามาอีกสองอันด้วยค่ะ ขายเป็นเซตเลยนะคะ เซตหนึ่งไม่ถึงห้าสิบบาทเท่านั้นเองค่ะ อันนี้ใช้ดีแล้วก็คุ้มค่ามากๆนะคะ พอซื้อมามีเป็นสีเขียวแล้วก็สีชมพูค่ะ แล้วก็ต่อมาอันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นเคสสีขาวแบบเรียบๆเลยค่ะ อันนี้ปอยก็ซื้อมาตอน flash sale เก้าบาทนะคะ ก็เอาไว้ใส่เวลาอยากจะใช้แบบเรียบๆค่ะ ถัดมาอันนี้จะเป็นเคสทรงดินสอนะคะ ตัวเคสจะเป็นเหลี่ยมๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีที่สำหรับกันปลายปากกาหายนะคะ มากับปลอกปากกาแบบนี้ค่ะ นี่ อันนี้ก็น่ารักดีนะคะ ปอยมีสีชมพูกับสีเขียวค่ะ นอกจากใช้กับ Apple Pencil แล้วก็สามารถใช้กับปากกา Stylus Android อันนี้ได้ด้วยนะคะ ปอยจะลองใส่ให้ดูค่ะ นี่ค่ะ เวลาใส่ก็ไม่ยากนะคะ ใส่กับ Stylus อันนี้ก็ดูสวยดีค่ะ สีเขียวมิ้นก็น่ารักนะคะ แล้วก็ถัดมาจะเป็นอันนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นเคสทรงดินสอเหมือนกันนะคะ จะเป็นเคสเหลี่ยมๆแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวปอยจะลองใส่ให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เคสอันนี้ก็ใส่ไม่ยากนะคะ ใส่แล้วดูน่ารักดีด้วยค่ะ เคสอันนี้ปอยก็ชอบนะคะ ปอยมีเป็นสีเหลือง แล้วก็ปลายเป็นสีแดงอันนี้ค่ะ แล้วก็อีกอันนึงจะเป็นสีม่วง ปลายเป็นสีชมพูนะคะ ต่อมาจะเป็นเคสแครอทกับเคสหัวไชเท้าค่ะ สองอันนี้ก็น่ารักมากเลยนะคะ เดี๋ยวปอยจะลองใส่ให้ดูค่ะ นี่ค่ะ ใส่แล้วจะเป็นแบบนี้นะคะ เหมือนแครอทเลยค่ะ ตอนจะชาร์จก็เปิดแบบนี้ค่ะ อันนี้น่ารักน่าใช้มากๆเลยนะคะ ก็หมดแล้วนะคะสำหรับเคสของ Apple Pencil หนึ่ง ค่ะ มีเท่านี้นะคะ ต่อมาจะเป็นส่วนของ Apple Pencil สอง ค่ะปอยเอามาใส่กับปากกา Stylus goojodoq นะคะ จะมีแท่งนี้เป็น goojodoq สำหรับ iPhone ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็น goojodoq รุ่น แปด นะคะ อันนี้ goojodoq รุ่น สิบ ค่ะ อันนี้ goojodoq รุ่น สิบสอง นะคะ ส่วนอันนี้จะเป็น Stylus Pen Gen สิบสาม ค่ะ ทั้งหมดเนี่ยจะขนาดใกล้เคียงกับ Apple Pencil รุ่น สอง นะคะ ก็เลยใส่กับเคสของ Apple Pencil รุ่น สอง ได้ทั้งหมดเลยค่ะ มาดูที่เคสที่ปอยชอบใช้กันก่อนเลยค่ะ จะเป็นเคสแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ จะเป็นเคสแบบสองสีนะคะ คือตัวเคสสีหนึ่งแล้วก็ปลายปากกาเป็นอีกสีหนึ่งค่ะ เคสแบบนี้จะมีสองแบบนะคะ คือเป็นแบบบางแล้วก็แบบหนาค่ะ ที่ปอยแนะนำจะเป็นแบบบางนะคะ ตัวซิลิโคนจะดีกว่าค่ะ แล้วก็คุณภาพเคสจะดีกว่านะคะ ราคาจะอยู่ที่ร้อยกว่าบาทค่ะ แล้วก็เคสอีกแบบหนึ่งที่หนากว่า อันนี้ราคาจะอยู่ที่ประมาณห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะคะ ราคาจะถูกกว่าค่ะ แต่ว่าปอยว่าแบบบางจะใช้ดีกว่านะคะ เคสอันนี้ปอยเอามาใช้งานสองแบบค่ะ สำหรับ Gen แปด แล้วก็ Gen สิบสอง เนี่ยก็ใช้งานเคสได้ตามปกตินะคะ เพราะว่าไม่ต้องมีที่เสียบสายชาร์จ Type C ตรงนี้ค่ะ และในส่วนของปากกาที่มีที่ชาร์จ Type C ตรงนี้ปอยก็จะตัดเคสออกนิดนึงนะคะ ทำให้เสียบชาร์จได้สะดวกค่ะ แล้วก็ต่อมาอันนี้จะเป็น goojodoq Gen สิบ นะคะ อันนี้เป็นเคสรูปเป็ดน้อยค่ะ น่ารักมากเลยนะคะ นี่ค่ะ เวลาจะเปิดปิดก็เปิดตรงหัวเป็ดออกมาแบบนี้นะคะสำหรับ goojodoq Gen สิบ เนี่ยที่ชาร์จเป็นแบบ Type C เหมือนกันค่ะ ถ้าให้ใช้งานสะดวกก็ต้องตัดเคสตรงนี้เหมือนกันนะคะ แต่ปอยยังไม่ได้ตัดค่ะ ตอนนี้ก็ใช้เป็นแบบเลื่อนลงมาแบบนี้ก่อนนะคะ เคสอันนี้ก็น่ารักมากๆเลยค่ะ ถัดมาจะเป็นเคส Earpiece อันนี้นะคะ เคสอันนี้ก็น่ารักค่ะ เหมาะสำหรับ goojodoq Gen สิบสอง แล้วก็ Gen แปด นะคะ จะได้ไม่ต้องตัดตัวเคสค่ะ เคสน่ารักแต่แล้วเสียดายนะคะ สำหรับเคส Earpiece อันนี้ปอยเคยรีวิวอย่างละเอียดไว้แล้วด้วยค่ะ เดี๋ยวปอยจะแปะลิงก์เอาไว้ให้นะคะ แล้วก็ถัดมาจะเป็นเคสแบบนี้ค่ะ เป็นเคสแบบชิ้นเดียวเลยนะคะ อันนี้จะเหมาะกับ Gen แปด แล้วก็ Gen สิบสอง เหมือนกันค่ะ เพราะว่าไม่มีที่เสียบชาร์จตรงนี้นะคะ ถัดมาจะเป็นเคสอันนี้ค่ะ อันนี้เป็นเคสสีม่วงเป็นหูแมวนะคะ เคสอันนี้ก็น่ารักดีค่ะ อันนี้ราคาประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทเท่านั้นเองนะคะ มีตัวเคสแล้วก็ที่ปิดปากกาสองแบบนะคะ ต่อมาจะเป็นอันนี้ค่ะ อันนี้เป็นเคสน้องเป็ดสีดำนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเหมือนกับน้องเป็ดสีขาวค่ะ แต่เป็นคนละสีกันนะคะ อันนี้ก็น่ารักมากเลยค่ะ ปอยเคยรีวิวไว้แล้วเหมือนกันนะคะ แล้วก็ต่อมา อันนี้จะเป็นเคสป๊อกกี้ค่ะ อันนี้เป็นเคสป๊อกกี้รสสตรอเบอรี่นะคะ เหมือนกับเคส Apple Pencil หนึ่ง ค่ะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นของ Apple Pencil สอง นะคะ แล้วก็ต่อมาอันนี้จะเป็นเคสหัวไชเท้าค่ะ อันนี้ก็น่ารักน่าใช้นะคะ ใส่แล้วก็จะเหมือนหัวไชเท้าเลยค่ะ แล้วก็มาถึงเคสอันสุดท้ายค่ะ อันนี้จะเป็นเคสของยี่ห้อ Lobster นะคะ เป็นเคสซิลิโคนใสๆค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะมีกระต่ายสีชมพูเกาะอยู่นะคะ เคสอันนี้ก็น่ารักมากๆเลยค่ะ มาพร้อมกับปลอกแบบนี้นะคะ อันนี้ปอยก็เคยทำรีวิวเอาไว้แล้วเหมือนกันค่ะ ก็มีเท่านี้นะคะสำหรับเคส Apple Pencil ทั้งหมดที่ปอยมีอยู่ ปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ